ค ถ้านักเรียนสงสัยหนูถามเลย ยกมือ เอามือขึ้นมายกมือ เอารูปมือขึ้นมาถามเลย อันไหนครูเน้น ให้ดูด้วยนะ สรุป เราก็ทวนมารอบที่สามแล้วค่ะการร้อยเรียงประโยคแต่เดี๋ยววันนี้ครูจะ แถมลักษณะตัวอย่างประโยคให้เพิ่มเติม ก็เป็นอันว่ารูปประโยคของไทยนะคะประกอบด้วย ส่วนของภาคประธาน อันนี้ครูข้ามไปก่อนนะ ส่วนของภาคประธานภาคประธานนี่ก็จะ มีที่เป็นตัวประธานคือเป็นคำนามเช่นคำว่าคนไทยคำว่านักเรียนคำว่าเกษตรกรนี่คือคำนามนะ ถ้าหากเป็นสรรพนามก็ได้เช่นคำว่าฉันคำว่าเธอคำว่าท่านนะเป็นสรรพนามทำหน้าที่เป็นประธานนะขึ้นต้นเป็นประธาน แล้วส่วนของประธานเนี่ยอาจจะมีส่วนของขยายประธาน ส่วนขยายประธานก็ยังคงอยู่ในภาคประธานเช่น สมมติว่าคำว่าฉันเป็นประธานนะแล้วมีขยาย ฉันนี่เอง ฉันเองนะหรือฉันคนนี้แหละนี่ก็คือส่วนขยายหรือคนไทย คำนามขยายคำนามคนไทยส่วนมากคนไทยเหล่านี้คนไทยพวกนี้คนไทยทั้งหลายเนี่ยอันนี้คือส่วนขยายนะ หรือเกษตรกรมีส่วนขยายของภาคประธานคือเกษตรกรก็ เกษตรกรทุกคน เกษตรกร ทุกเหล่าแล้วแต่นะนี่ก็คือส่วนขยายของภาคประธาน นะสรุปว่าภาคประธานก็มีประธานขยายประธาน นี่คือส่วนที่หนึ่งนะคะของประโยค ส่วนที่สองคือภาคแสดง สำหรับภาคแสดงนี่จะเริ่มตั้งแต่คำกริยานะคะ นักเรียนดูคำว่ายิ้มกับคำว่าปลูกต่างกันตรงที่ว่าแสดงอาการต่างกัน และคำว่ายิ้มเนี่ยไม่ต้องมีไม่ต้องมีคำมารับนะอย่างเช่น อาจจะ นักเรียนยิ้มหวาน หรืออาจจะบอกว่าคุณแม่ยิ้มพ่อยิ้มครูยิ้มเราเข้าใจแล้ว ถึงใจใจความจะไม่ครบว่ามีกรรมนะแต่ว่าเราก็สามารถเข้าใจ นักเรียนยิ้มดูสิเด็กยิ้มนะเด็กกำลังยิ้มเนี่ยเราก็รู้ แต่ถ้าคำว่าปลูกอ่าสมมติว่า นักเรียนปลูกปลูกอะไรปลูกข้าวปลูกผลไม้หรือปลูกดอกไม้ใช่ไหมคะก็จะต้องมีคำนามซึ่งทำหน้าที่เป็นกรรม มารับข้างหลังนะหรือคำว่าวิ่งเหมือนกันวิ่งก็ต้อง มีลักษณะกริยานะคะที่ สมบูรณ์อยู่ในตัวแล้วนักเรียนวิ่งนะอย่างเช่นครูพละบอกอ่านักเรียนวิ่ง จะวิ่งกี่รอบก็มาขยายวิ่งอ่านักเรียนวิ่ง รอบสนามสามรอบอ่ะนะคำว่ารอบสนามนั่นก็หมายความว่า นำนำเอามาขยายคำว่าวิ่งวิ่งไปที่ไหนวิ่งรอบสนามวิ่งอย่างเร็ววิ่งช้าๆนะแล้วแต่ วิ่งราวกับลมพายุอันนี้ก็คือคำขยาย เมื่อกี้นี้ขยายส่วนใหญ่ก็จะอยู่ข้างหลังคำคำกริยาหรืออยู่ข้างหลังประโยคนะเดี๋ยวพอถึงประโยคแล้วครูจะเน้นให้ดู คำว่าอ่านก็เหมือนกันอ่านก็ต้องมีกรรมมารับ กรรมนี่ก็จะเป็นคำนามก็ได้เช่นอ่านหนังสือหนังสือเป็นกรรมใช่ไหมคะ หรืออาจจะเป็นคำเป็นสรรพนามก็ได้นะ แล้วแต่ว่าอะไรจะเหมาะสมเป็นบริบทต่อไปคำว่าเปิด นักเรียนเปิดนักเรียนเปิดไม่รู้เปิดอะไรอ่านักเรียนเปิดหนังสือนักเรียนเปิดประตูนักเรียนเปิดหน้าต่างก็ต้องมีกรรมมาใช่ไหมคะอันนี้กริยาที่ต้องมีกรรมเพราะฉะนั้นจากประโยคตรงนี้ กริยาบางตัวนะสมบูรณ์ในตัวเองไม่ต้องมีกรรมมารับกริยาบางตัวเช่นคำว่าวิ่งก็ไม่สมบูรณ์เพราะว่าต้องมีกรรมมาบอกว่าปลูกอะไรเปิดอะไรอ่านอะไร อ่ะก็เป็นนั้นว่า ประโยคแต่ละประโยคเนี่ยจะยาวหรือสั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการใช้คำมาขยายให้มากขึ้น ประโยชน์ของการขยายก็คือเพื่อให้ ความสำคัญนะหรือให้ละเอียดรายละเอียดเนี่ยได้เข้าใจมากขึ้น ต่อไป นักเรียนมาดูคำข้อความตรงนี้นะ ข้อความตรงนี้เขาบอกว่าอะไร ประโยคที่หนึ่งนะครูแยกประโยคให้เลย เขาทำการบ้านเสร็จนี่คือประโยคที่หนึ่งนะ ประโยคที่สองโดยใช้คำประธานตัวเดียวกัน เขาเข้านอน คือคนคนเดียวกันนะแต่แสดงกริยาสองตัว คือทำการบ้านแล้วก็นอนนะ เรามาดูว่าคำว่าครั้นนะกับคำว่าครั้นจุดๆก็นะ เป็นคำเชื่อมนะคำเชื่อมครั้นจุดๆก็เป็นคำเชื่อม นักเรียนดูตามลูกศรที่ครูเขียนนะคะเป็นคำเชื่อมเป็นคำสันธานนะเหล่านี้เราเรียกว่าสันธาน ทำหน้าที่เชื่อมประโยคประโยคนั้นก็คือประโยคความรวมนะคะ คำที่มีสันธานเชื่อมเราเรียกว่าประโยคความรวมนะอันนี้ง่ายๆก่อนนะประโยคใจความรวม ถ้าไม่มีสันธานเชื่อมกริยาแสดงอันเดียวตัวเดียวสิ่งเดียวนะกริยาอาจจะเป็น เอ่อโทษทีประธานอาจจะเป็นมากกว่าหนึ่งก็ได้อย่างเช่น เด็กๆกำลังนอนนะเด็กๆก็หลายคนกำลังนอน คือเด็กทุกคนกำลังนอนอย่างเงี้ยเป็นประโยคความเดียวนะเพราะว่าทุกคนกริยาตัวเดียวนะถึงแม้จะมีประธานหลายอย่าง อืมก็ประธานแบบพหูพจน์ใช่ไหมคะถ้าเป็นเป็นของภาษาอังกฤษ ต่อไปสรุปแล้วก็คือมีคำว่าครั้นกับคำว่าก็เนี่ยทำหน้าที่เชื่อมประโยคให้เป็นประโยค ใจความคล้อยตามกันนะคะเป็นประโยคคล้อยตามกันในรูปลักษณะของประโยคความรวมชนิดคล้อยตามกันนะคะทำการบ้านเสร็จก็นอนนะคะต่อไปประโยคที่สอง ฉันออกจากบ้านนี่ก็คือหนึ่งประโยค ประโยคที่สองฝนตกนี่ฝนตกก็เป็นประโยคได้แล้วฝนตกน้ำไหลเป็นประโยคแล้วนะ ก็ มีคำว่าพอจุดๆก็ทำหน้าที่สันธานอีกแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือประโยคความรวมเหมือนกันนะ ต่อไปมีคำว่าแต่เป็นสันธานแต่ว่าเรามาดูพ่อร้องเพลงนี่พ่อชอบร้องเพลงแม่ชอบดูละครแม่ชอบดูคนละเรื่องเลย เราใช้สันธานนะขัดแย้งกันอันนี้ประโยคความรวมประเภทขัดแย้งกัน ก็เป็นอันว่าเรามาถึงเรื่องของประโยคความรวมที่ทำหน้าที่ขัดแย้งกันแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเรามาดู ประโยคต่อไปนะคะ นักเรียนดูลูกเสือ นักเรียน อาจจะเบื่อ แต่ว่าครูก็จะต้อง อธิบายให้ชัดเจนอ่าดูลูกเสือ พอดูลูกเสือแล้วนักเรียนมาดูประโยค อ่าดูก่อนอื่นจะดูว่าในประโยคนั้นมีกริยาไหมอ่าอันนี้ปีนกริยาปีนเป็นกริยาที่ต้องมีกรรมต้นไม้เป็นกรรมนะส่วนคำว่ากำลังกำลังทำหน้าที่ขยายคำนาม ถ้าสมมุติว่าเทียบของภาษาอังกฤษก็คือ will shall ใช่ไหมคะ will shall เนี่ยจะกำลังนั่นเองค่ะกำลังกำลังปีนหรือว่า อันนี้ปีน climbing หรืออะไรนะปีนภาษาอังกฤษครูก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็คือกำลังปีนสรุปกำลังปีนนะคะอีกตัวหนึ่งคำว่าเป็น is am are ถ้าเป็น verb to be is am are ก็เป็นกริยาส่วนหนึ่งใช่ไหมคะ แต่กริยาตัวนี้ถ้าภาษาไทยเราเรียกว่า ส่วนเติมเต็ม ครูจุฑามาศเป็นครูแสงอรุณอ่ะ จุฑามาศเป็นครูแสงอรุณอันนี้ส่วนเติมเต็มนะเพราะฉะนั้นคำว่าครูแสงอรุณไม่ได้ทำหน้าที่เป็นกรรมนะแต่เป็นส่วนเติมให้เต็ม อันนี้เช่นกันถ้าเราพิจารณาประโยคนักเรียนครูขอตัดแบ่งตรงนี้เลยนี่ ใช้ การขีดทับเลยนะขีดอย่างนี้เลยประโยคที่หนึ่งนี่คือประโยคที่หนึ่ง ลูกเสือกำลังปีนต้นไม้นะคะนี่คือประโยคที่หนึ่งนะ ส่วนประโยคที่สองประธานไม่มีใช่ไหมคะ ประธานมีค่ะนี่ค่ะลูกเสือ ลูกเสือเป็นดาราของสวนสัตว์แห่งนี้ ลูกเสือเป็นดาราของสวนสัตว์แห่งนี้ นั่นหมายความว่าเราละประธานเอาไว้ เพราะว่าบุคคลเดียวกันนะบุคคลเดียวกันเราละประธานเอาไว้ ทีนี้ นักเรียนมาดูว่าประโยคนี้ มันมีการใช้คำเชื่อมอะไรนี่ค่ะคำเชื่อม ก็คือคำว่าที่ซึ่งอันผู้ เราจะสังเกตว่า มันจะอยู่หลังคำนามหรือไม่ก็อยู่หลังสรรพนามก็ได้ค่ะนักเรียน ลักษณะนี้เขาเรียกว่าประโยคความซ้อน หรือสังกรประโยค ประโยคความซ้อนนี่ครูกำลังเข้าสู่ รูปลักษณะประโยคแบบที่สามนะคะในภาษาไทย โครงสร้างเป็นประโยคความซ้อนที่ซึ่งอันผู้ตามหลังคำนาม หรือตามหลังคำสรรพนามนะ เราจะเห็นว่าอุปโยคยาวมากเลยนักเรียนก็คิดว่ามันเป็นประโยคความเดียวไม่ใช่ค่ะ มันแทรกด้วยประโยคความซ้อนตรงนี้ ตรงนี้ประโยคเหล่านี้เขาเรียกว่าคุณานุประโยคนะคุณานุประโยค มีคำว่าที่ซึ่งอันผู้ตามหลังคำนามหรือสรรพนามนะเราจะเห็นว่าลูกเสือเนี่ยเขาเป็นสองอย่างคือกำลังปีนต้นไม้ กับกริยาอีกตัวหนึ่งคือเป็น ดาราของสวนสัตว์แห่งนี้ โอเคต่อไปเดี๋ยวจะมีอีก ครูก็ยังไม่ได้ลบเมื่อกี้ ก็จะกล่าวถึงว่าในอุ้ยนักเรียน นี่เผลอไปเลย แป๊บหนึ่งค่ะ ครูต้อง